เมื่อวานเรารวมกันร่วมแผ่บุญแผ่แสงให้น้องๆ รวมทั้งทุกดวงจิตที่หลงวกวนในมิติ 4D แห่ง31ภพภูมิร่วมกัน พี่นา สวัสดีค่ะพี่นพ จะแชร์สภาวะหลังจากเหตุการณ์เมื่อวานให้ฟังค่ะ เมื่อวานตอนเช้า นามีอาการหัวไหล่ติด ปวดแขนตรงหัวไหล่ ยกแขนลำบาก หลังจากที่พี่นพเปิดห้องพาทำสมาธิ เมื่อคืนนารู้สึกเบาโล่ง นอนหลับเต็มที่ ตื่นมาอาการปวดแขนก็หายไป ท้องฟ้าโล่งโปร่ง แตกต่างกับเมื่อคืนก่อนมาก พอดีคุณพราวทักมาถามว่าดีขึ้นไหม นาก็เลยคุยกับคุณพราวว่า โล่งมาก อาการปวดแขนก็หาย เลยคุยกันเรื่องวิญญาณก่อข้างในนา เขาบอกว่าอาการไหล่ติดเป็นเพราะวิญญาณที่เข้ามาสื่อเกาะ พอเราทำตามคำร้องขอของเขาเขาก็ไป อาการปวดในตัวเราก็หายไป พี่นพคิดว่านาเข้าใจถูกไหมคะ และตอนที่นานอนหลับฝันว่าไปออกโรงทาน มีผู้คนมาเอาของแจกโรงทานเยอะแยะ มีเด็กๆด้วย เขาเอาพลอยสีฟ้ามาให้นาด้วย นาถามพี่นพหน่อยค่ะว่าพลอยสีฟ้าคืออะไร ขอบคุณนะคะยาวเลย ขอบคุณพี่นพอีกครั้งหนึ่ง ที่ทำให้ภารกิจเมื่อวานสำเร็จ ทุกคนที่มาร่วมสมาธิ ทุกคนพลังจิตไม่ธรรมดาค่ะ ทุกๆคนพลังเยอะมาก พวกเขาได้รับ พวกเขามีความสุขค่ะ ยิ้มแบบมีความสุขในฝันค่ะ นบตอบ การทำสมาธิเมื่อวาน มีช่วงหนึ่งผมให้เราเคลื่อนทะลวงเปิดจักระ ให้แต่ละจักระเป็นสีอัญมณีหลากสี ถ้าเห็นเป็นสีเขียวพลอยมณี น้องได้ไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้ามิติสี่ครับ ถ้าในฝันเห็นพลอยสีฟ้า เพทาย น้องๆขึ้นสู่ยุคทองยุคใหม่ของยุคภาษีอาน และเราได้ร่วมสมาธิหลอมรวม ทุกจิตวิญญาณตกค้าง หลอมรวมเพื่อปลดปล่อย พลอยสีฟ้าคือทุกดวงจิตที่เราแผ่ส่งบุญแห่งแสงไปให้ พวกเขาคืนสู่จักระห้าสีฟ้า คือเข้าสู่ยุคภาษีอาน ไปรอเราเรียบร้อยแล้วครับ ฝันจึงเป็นข่าวสาร ประจักษ์ชัดน้องถึงแล้วขอรับ สาธุสาธุ ขอบพระคุณบทความนพอัศวะ วันที่ 3 ตุลาคม 2024 ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ